เข้าไปเลย เข้าไปแล้ว
อืม
เข้าใช่ปะ
ยังยัง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ทุ่มครึ่งนะคะ ทุ่มครึ่งวันเสาร์ วันนี้เนี่ย เอ่อ จะเป็นหัวข้อ ไขข้อข้องใจเลือด ของเหลวจากหัวนมใช่สัญญาณมะเร็งเต้านมหรือไม่ ฟังแล้วก็จักจี้ เดี๋ยวระหว่างรอนะคะ น่าให้ให้มีคนเข้ามาสักนิดนึง เดี๋ยวขอปรับตัว iPad ตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าไลฟ์แล้วมันไม่ขึ้น อ่ะ ขึ้นละ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนล็อกตรงนี้นิดนึงนะคะ โอเค เป็น Public โอเค ได้ค่ะ โอเค ค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงละ เอ่อ มีคนบอกมาว่ามาเยอะว่า ช่วงสอง เดือนที่ผ่านมาที่ไลฟ์เนี่ย เอ่อ มีแต่เรื่องยากๆ แล้วก็เขายังไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย ฟังแล้วก็จินตนาการไม่ออกนะคะ งั้นวันนี้เอาเรื่องที่ที่ง่ายนะคะ ก็คือเลือดนะคะ ของเหลว คือมีน้ำออกจากหัวนมเนี่ย เรานึกถึงอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวใครตอบได้ลองช่วยนึกนะคะว่าลองทายว่าเป็นภาวะอะไรที่ทำให้มีเลือดหรือหรือหรือมีน้ำหรือเป็นน้ำนมอะไรก็ได้ออกจากหัวนมเนี่ยบ่อยที่สุดในผู้หญิงนะคะ เราเจอในภาวะไหนที่บ่อยที่สุด เดี๋ยวใครที่ตอบได้ลองลองตอบเข้ามานะคะ ตอนนี้เอากลับมาคุยกันในรายละเอียดว่าเวลาที่หัวนมเราเนี่ยบางทีผู้หญิงหลายคนนะคะ คิดว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยู่ในช่วงให้นมลูกอ่ะทำไมมันมีน้ำมันมีน้ำนมออกจากหัวนมได้นะคะ จริงๆต้องบอกว่าผู้หญิงเราเนี่ยเราเตรียมที่จะตั้งครรภ์กันทุกเดือนนะคะ พอช่วงกลางไซเคิลเนี่ยมีไข่ตกปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีฮอร์โมนมากระตุ้นต่อมน้ำนมนะคะ มีการผลิตน้ำนม มีการแบ่งเซลล์เพื่อเตรียมที่จะตั้งครรภ์แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งครรภ์เนี่ยมันก็จะค่อยๆเล็กลง นมเราก็จะเป็นสภาพเรียกว่ายุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอกันทุกเดือนเรียกว่า นมนี่เป็นส่วนที่ ภาวนายุบหนอพองหนอกันตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ถามว่าไอ้ตัวปริมาณน้ำนมเนี่ยมันผลิตมันไม่ได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มาถึงหัวนมเนี่ยมันจะแห้งพอดี แต่เคยสังเกตไหมคะบางคนที่เวลาอาบน้ำเนี่ยทำไมบางคนในหัวนมสะอาดไม่มีไฝฝ้าราคีเลย ขณะที่เอ่อบางคนเนี่ย มีเอ่อเป็นคราบๆนะคะ เหมือนเป็นแผ่นหนาๆอยู่ที่หัวนม จริงๆตรงนั้นเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นของเอ่อน้ำนมที่มันมาถึงหัวนมแล้วมันจะแห้งพอดีนะคะ แต่นี้ถ้าเกิดมันมากกว่านั้นล่ะ มันเห็นเป็นน้ำเลย หลายครั้งบางทีคนก็จะมาบอกว่าเนี่ย พอถอดเสื้อชั้นในจะเห็นเหมือนเป็นคราบเหลืองๆที่ออกจากหัวนมนะคะ แต่นี้ลองมาดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีลักษณะที่มันมีเลือดหรือมีน้ำออกจากหัวนมเนี่ย มันจะใช่มะเร็งเต้านมเปล่าหลายคนนี่จะตกใจนะคะ ก่อนที่จะมาพบแพทย์เนี่ยให้ตั้งตัวตั้งสติก่อนนะคะ แล้วก็สำรวจแพทย์ก็จะมีคำถามค่ะ ที่จะถามเราอยู่ สามสี่ ข้อ เขาจะถามว่าอันแรกคือมันออกมาเองหรือต้องบีบ คือบางคนเนี่ยใส่ใจตัวเองมาก บีบตลอดนะคะ บีบตลอดคอยดู เอ๊ะ มีอะไรไหม คุณหมอบอกให้ตรวจ เอ่อ เต้านมตัวเองเป็นประจำก็ บีบมันทุกตลอดเลย แต่ถ้าบีบตลอดเนี่ยกับ มันออกมาเอง ออกมาเองนี่มีความสำคัญมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นต้องลองกลับไปนึกซิว่าไอ้ตอนที่เราเห็นน้ำเห็นเลือดออกจากหัวนมครั้งแรกเนี่ย มันไหลออกมาเองหรือเราไปบีบไปคั้นมันถึงจะออกมานะคะ ถัดไปก็จะต้องตอบคุณหมอต่อว่าแล้วสีของน้ำล่ะ มันเป็นยังไง มีเลือดปนออกมาไหม หรือบางคนไม่ไม่ได้เห็นเป็นเลือดปน แต่บางทีก็จะเห็นเหมือนในรูปเนี่ยค่ะ เป็นเหลืองๆใสๆ เพราะว่าเลือดเราเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีแค่สีแดงอย่างเดียว เพราะว่าเวลาที่มัน มีการแข็งตัวมีการตกตะกอนแล้วส่วนที่เป็นซีรั่มส่วนที่เป็นน้ำเหลือง มันก็จะ เป็นเหลืองๆใสๆ หรือมันออกมาเป็นสีเหมือนน้ำนม หรือมันออกมาเหมือนเป็นหนอง นอกจากสีแล้วเนี่ยต้องบอกด้วยว่ามันข้นหรือมันใส นะคะ อันเนี้ยเป็นอันที่เราต้องคอยสังเกตตัวเอง โดนถามแน่ๆว่าเวลาเจอคุณหมอ ถัดไปที่สำคัญคือมันออกมาจากกี่รู หลายคนบอกเอ้หัวนมก็มีหัวนมเดียว แต่จริงๆในหัวนมหัวนมหนึ่งเนี่ยมันจะมีรูท่อน้ำนมเนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ท่อ เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีเล็งให้ดีนะคะ ว่าไอ้น้ำที่ออกมาเนี่ยตกลงมันมาจากกี่รูนะคะ มาจากหลายๆรูหรือรูเดียว อันนี้มีความหมาย ออกมาแค่ข้างเดียว หรือสองข้างนะคะ อันนี้ก็ต้องต้องดูพอเราดูข้างขวา สมมุติข้างขวามีหันไปดูข้างซ้ายซิข้างซ้ายมีหรือเปล่า มีจุดสังเกตไหมว่าเอ๊ะเรากดบริเวณตรงไหนของเต้านมที่กดแล้วมันจะมีน้ำไหลออกมา หรือไม่จำเพาะเจาะจง ถัดไปก็คือคลำได้ก้อนด้วยหรือเปล่านะคะ พอเจออย่างนี้ปุ๊บรีบสำรวจตัวเอง เพราะเวลาที่เจอเอ่อคุณหมอเนี่ยครั้งแรกเนี่ยคุณหมอก็จะซักประวัติแบบนี้ค่ะ บางทีบางคนก็จะงงๆไม่ได้เตรียมมาก่อนนะคะมันก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมาเจอคุณหมอ แต่นี้ถามว่าเวลาที่เราบอกว่ามีน้ำออกจากหัวนมนะคะ เออมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ แต่นี้ถ้ากลับไปดูนะคะ เรามาดูธรรมชาติของของของคนเราก่อนนะคะ ก็คือว่าเวลาที่น้ำนมเนี่ยเต้านมเรามีหน้าที่ผลิตน้ำนม แต่นี้มันผลิตได้ยังไง มันมาจากไอ้ตัวต่อมใต้สมองนะคะ คือต่อมใต้สมองส่วนที่เป็นไฮโปทาลามัสเนี่ย มันจะสร้างฮอร์โมนนะคะ ที่ชื่อ พี อาร์ เอช นะคะ คือ Prolactin Releasing Hormone มากระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้า ก็คือต่อม pituitary ให้หลั่งฮอร์โมนโปรแลคตินมา นั้นโปรแลคตินมันก็จะมากระตุ้นไอ้ตัวเต้านมเราเนี่ยให้มีการผลิตน้ำนม เพราะฉะนั้นพอเราช่วงจะสังเกตดูคนที่ใกล้ๆคลอดเนี่ยจะเริ่มมีน้ำนมละ หรือตอนนี้ถ้าเกิดสมมติยังไม่มีบางคนคลอดไปแล้ววันสองวันแรกยังไม่มี เด็ก ที่ไปดูดนะคะ เด็กเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นค่ะ เพราะมันจะมีตัวรับอยู่ที่ไอ้ตัวหัวนมเรา กระตุ้นไปไปที่ต่อมใต้สมองนะคะ ให้มันหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซินเพื่อที่จะบีบนะคะ บีบให้ตัวน้ำนมเนี่ยมันออกมา มันก็จะวนเป็นวัฏจักรแบบนี้ การที่จะออกเกิดน้ำนมได้ คำถามตอนต้นที่บอกว่าภาวะไหนที่เจอมีของเหลวออกจากหัวนมบ่อยที่สุด ก็คือผู้หญิงที่ให้นมบุตรนะคะ อันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เอ่อ นอกจากภาวะที่อยู่ในช่วงให้นมบุตร อันนี้เป็นภาวะที่เรียกว่าเป็น เกิดตามธรรมชาตินะคะ ในเมื่อมันมันเกิดจากไอ้ตัวฮอร์โมนที่ผิดปกติเนี่ย บางทีในบางรายการที่มีน้ำ ออกจากหัวนมเนี่ย มันไม่ได้มีความผิดปกติที่เต้านม แต่มันเป็นความผิดปกติที่ทำให้ฮอร์โมนโปรแลคตินผิดปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่บอกว่าฮอร์โมนโปรแลคตินผิดปกติเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ อันแรกก็คืออาจจะเป็นเนื้องอกที่ต่อมใต้สมอง ก็คือตัวไอ้ต่อมพิทูอิทารีหรือการทำงานของไฮโปทาลามัสสมองส่วนไฮโปทาลามัสเนี่ยผิดปกติไป มันทำให้มีฮอร์โมนโปรแลคตินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือคนในภาวะที่มีภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำ หรือมะเร็งบางชนิดนะคะ มีมะเร็งที่เป็นของ ส่วนที่เป็น หลอดลมส่วนปลายๆของปอดเนี่ย มะเร็งชนิดพวกนี้บางทีมันจะสร้างฮอร์โมนที่คล้ายๆโปรแลคติน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในคนที่มีภาวะ ถ้าอยู่ดีๆ เฮ้ย เราไม่ได้ตั้งครรภ์ ไม่ได้อยู่ในช่วงให้นมลูก แต่มีน้ำนมไหล จะต้องนึกถึงภาวะที่ฮอร์โมนโปรแลคตินผิดปกติแล้ว ถามว่าไอ้น้ำนมไหลแบบนี้มันจะไหลยังไง มันจะมาจากสองข้าง เพราะนึกภาพออก เวลาที่ฮอร์โมนมันหลั่งจากสมองเนี่ย มันมาตามกระแสเลือด ฮอร์โมนมันเลือกไม่ได้ว่าวันนี้จะกระตุ้นนมซ้าย วันนี้จะกระตุ้นนมขวา มันมา มันกระตุ้นทั้งทั้งเต้าทั้งสองข้างนะคะ พอกระตุ้นทั้งสองข้างเนี่ยมันก็จะมีน้ำนมไหลออกมาได้ เพราะฉะนั้นในภาวะอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเลยว่า คำถามที่เราบอกให้เตรียมไว้ ถ้ามันออกมาจากสองข้างออกจากหลายๆรู มีลักษณะเหมือนเป็นน้ำนม แล้วบางทีปริมาณค่อนข้างเยอะ ต้องไปดูว่ามันมีภาวะที่เป็นเนื้องอกหรือเปล่า ถ้าเป็นเนื้องอกต่อมใต้สมองอาจจะต้องไปดูต่อว่าเอ๊ะตัวการมองเห็นของสายตาเนี่ยเป็นเป็นยังไงนะคะ หรือถ้าเป็นพวกมะเร็งปอด เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องไปค้นหา เวลาที่มาเจอคุณหมอเขาก็อาจจะต้องไปเจาะเลือดดูว่าระดับโปรแลคตินเราเนี่ยปกติหรือไม่ไม่ปกตินะคะ ถัดไปที่เจอบ่อยในปัจจุบันก็คือยานะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่ที่จากเอ่อได้ยาเนี่ยบางทีน้ำนมมันจะไม่เยอะมากเท่ากับกลุ่มที่มีการสร้างฮอร์โมนผิดปกตินะคะ แต่นี้คนที่ได้ยาเนี่ยยาจิตเวชหลายๆตัวจะมีนะคะ ยารักษาความดันโลหิตสูงนะคะ หลายตัวเลยที่มีเพราะเวลาได้ยามาสมมุติมาหาหมอเนี่ยต้องหอบยามาด้วยนะคะ ว่าเราได้ยาอะไรมาบ้าง ที่เจอในปัจจุบันคือยารักษาโรคทางเดินอาหาร เดี๋ยวนี้โรคฮิตของคนยุคปัจจุบันก็คือเป็นเกิร์ดนะคะ ทานโมติเลียมนานๆ ทานยาลดกรดนานๆนะคะ พวกนี้จะทำให้มันมีลักษณะเหมือนเอ่อ ตัวตัวมันเองเนี่ยมันทำให้มีลักษณะคล้ายๆไอ้หน้าที่คล้ายฮอร์โมนโปรแลคตินได้ก็ทำให้มีน้ำนมออกได้ หรือคนที่ทานยาแก้ปวดที่เป็นอนุพันธ์ของฝิ่นเยอะๆ ทานยาคุมกำเนิด ทานเอ่อพวกฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีอาการพวกนี้อาจจะต้องหอบยามาเลยนะคะ แต่ลักษณะจะคล้ายๆกันค่ะ คล้ายๆในกลุ่มที่เป็นเนื้องอกต่อมใต้สมอง คือมันมักจะมาจากหลายๆท่อนะคะ แล้วก็เป็นทั้งสองข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เจอ อันแรกที่เว้นไว้คือภาวะตามธรรมชาติ มีคนไข้บางคนเหมือนกันค่ะ บางทีซักประวัติเนี่ย ต้องซักให้ละเอียดเหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติว่าเขาแต่งงานแล้วเนี่ย คือเวลาอ่ะคือเวลาซักบางที หมอผู้หญิงก็ซักแล้วก็จักจี้อะค่ะ เพราะว่าต้องถามเหมือนกันว่าตอนที่มีเพศสัมพันธ์มีการกระตุ้นโดยสามีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางทีลูกคนเล็กเอ่อลูกอาจจะโตแล้วนะคะ แต่ลูกชายคนโตมาช่วยดูดด้วย ถ้าเราดูที่ที่กลไกเนี่ยมันก็จะเป็นตัวมากระตุ้นนะคะ ที่ทำให้เกิดเอ่อ น้ำนมไหลได้ บางทีพอตรวจไปหาอย่างอื่นไม่เจอเสร็จปุ๊บมาซักประวัติตรงนี้อ่าเจอตรงนี้ก็ ก็ต้องอธิบายกันไปอ้อมๆว่าต้องงดการกระตุ้นที่ที่หัวนมนะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสาเหตุที่มันไม่ได้เกิดจากความผิดปกติที่เต้านมก็ทำให้มีเลือดมีน้ำไหลออกจากหัวนมได้ ส่วนมากมักจะไม่เป็นเลือด มักจะเป็นน้ำใสๆ หรืออาจจะเป็นลักษณะที่เป็นเหมือนน้ำนม แต่ลักษณะสองอันนี้ที่สำคัญคือเป็นสองข้างแล้วมาจากหลายรูนะคะ เอ่อ ตอนนี้เรามาดู ถ้าเป็นสาเหตุที่เกิดจากความผิดปกติที่เต้านมล่ะ มาจากไหนได้บ้าง อันแรกเลยนะคะ เป็นภาวะปกติที่มีตามธรรมชาติ ผู้หญิงช่วงที่ตั้งครรภ์เจอบ่อยค่ะ บางทีจะมีลักษณะที่มีเลือดออกมาที่ หัวนมหรือบางทีช่วงแรกที่ให้นมลูกนะคะเพราะว่าเวลาที่เต้านมที่เราตั้งครรภ์เนี่ยมันจะมีเลือดมาเลี้ยงเพิ่มมากขึ้นพอเลือดเพิ่มมาเลี้ยงมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีบางคนอาจจะมีเลือดออกจากหัวนมได้นะคะเพราะฉะนั้นในผู้ช่วงที่ตั้งครรภ์ถ้ามีเลือดนะคะเห็นลักษณะเป็นเลือดเลยส่วนใหญ่พวกนี้ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เราตรวจซะก่อนว่าโอเคไม่มีก้อนไม่มีอย่างอื่นนะคะคือไม่ใช่ไม่ตรวจเลยต้องตรวจก่อนว่าไม่มีก้อนนะถ้าตรวจไม่มีก้อนก็อาจจะเป็นภาวะที่ปกติที่เกิดได้ในช่วงที่ตั้งครรภ์นะคะในผู้หญิง ที่เป็นวัย ที่ใกล้หมดประจำเดือนมันจะมีลักษณะอีกอันนึงก็คือเรียกว่าเป็นท่อน้ำนมโป่งพองนะคะคือท่อไอ้ตัวลักษณะถ้าเรานึกภาพเวลาที่เรามีไอ้ตัว ท่อน้ำนมเนี่ยนะคะสมมติถ้าเรามีท่อประปาอยู่ท่อหนึ่งการที่เราจะเห็นรูอยู่ข้างในเนี่ยมันจะมีผนังที่ หนาอยู่ระดับหนึ่งพอเราเข้าวัยหมดประจำเดือนเนี่ยไอ้ผนังของท่อน้ำนมเนี่ยมันจะเตี้ยลงนะคะเพราะว่ามันไม่มีฮอร์โมนที่จะมากระตุ้นและเซลล์มันจะแบนลงมันโดย เรทีฟแล้วเนี่ยไอ้ตัวรูเนี่ยมันเหมือนจะกว้างขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเดิมน้ำน้ำนมที่มันเคยผลิตอยู่แล้วมันอาจจะออกได้ไม่ดีเพราะรูมันเล็กมันก็จะออกมาง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในภาวะที่ท่อน้ำนมโป่งพองในผู้หญิงที่เข้าใกล้วัยหมดประจำเดือนเนี่ยก็ก็เจอได้เหมือนกันนะคะ เอ่อถัดไปนะคะก็คือมีความผิดปกติในท่อน้ำนมที่เกิดจากเนื้องอกนะคะเนื้องอกที่เราเจอบ่อยที่สุดก็คือเนื้องอกที่ชื่อ intraductal papilloma เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเนื้องอกชนิดนี้ถ้าเกิดคนไข้มีเลือดมีน้ำออกจากหัวนม มักจะเป็นเนื้องอกที่ชื่อ papilloma รองลงมาก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น ถุงน้ำในเต้านมนะคะหรือในกลุ่มที่เป็นท่อน้ำนมอักเสบนะคะในทั้งหมดนะคะที่ที่เป็นใน สไลด์หน้านี้ทั้งหมดลักษณะจะต่างจากเมื่อกี้ค่ะเมื่อกี้ถ้ามันเป็นจากไอ้ตัวฮอร์โมนอย่างที่บอกคือฮอร์โมนมันมาแล้วมันเลือกไม่ได้อะว่ามันจะกระตุ้นซ้ายกระตุ้นขวามันก็ออกทั้งสองข้างแต่ถ้าเกิดมันมีความผิดปกติที่เต้านมพวกนี้มักจะมีลักษณะที่เรียกว่าเอ่อมันออกจากรูเดียว นะคะออกจากรูเดียวข้างเดียวนะคะแล้วเวลาที่ออกเนี่ยมักจะออกเองโดยที่เราไม่ต้องบีบถ้าต้องบีบเนี่ยพวกนี้มักไม่ค่อยมีปัญหานะคะสุดท้ายเลยที่เรากลัวก็คือมะเร็งเต้านมจะเป็นมะเร็งเต้านมที่เป็นระยะศูนย์หรือเป็นระยะลุกลามนะคะก็เจอได้นะคะอันนี้สมมุติเนี่ยส่องกล้องเข้าไปในท่อน้ำนมนะคะมันมีเดี๋ยวนี้มันมีกล้องที่จะส่องเข้าไปดูได้ก็จะเห็นมะเร็งที่มันอยู่ในท่อน้ำนมแต่ถามว่าเอ่อมะเร็งที่อยู่ในท่อน้ำนมเนี่ย ในคนไข้ที่มาด้วยเลือดออกจากหัวนมเนี่ยเจอบ่อยไหม เจอไม่บ่อยนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกมันจะเป็นเนื้องอกที่ชื่อแปปปิโลมา เป็นมะเร็งเต้านมแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ลักษณะของคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเหมือนกันเลยค่ะ มักจะมาจากท่อเดียว นะคะ ออกเอง แล้วในไอ้ตัวน้ำที่ออกมาเนี่ยมักจะเป็นเลือด แต่บางทีการที่บอกว่าเป็นเลือดหรือมีส่วนประกอบของเลือดเนี่ย เรามองด้วยตาเปล่า มันอาจจะไม่ได้เห็นเป็นเลือดก็ได้ มันอาจจะเห็นเป็นเหมือนเป็นน้ำเหลืองนะคะ เห็นเป็นสีเหลืองๆเหมือนรูปแรกที่ดูก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็คือเป็นส่วนที่เราต้องสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ มันจะเป็นมะเร็งเต้านมได้หรือเปล่า แต่นี้ถามว่าจะทำยังไงถ้า เจอแบบนั้นนะคะ ซักประวัติละนะคะ อย่างกลับมาตอนต้นก่อนนะคะ เวลาตอนที่คุณหมอเขาซักประวัติเขาจะถามเลยว่าออกเองหรือต้องบีบ ออกจากท่อเดียวหรือออกจากหลายท่อ เป็นเลือดหรือไม่ใช่เลือดนะคะ การวินิจฉัยตามมาตรฐานเนี่ย อันแรกเลยคือต้องมีการทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์ทำไปเพื่ออะไร ทำเพื่อที่เราจะดูว่า ไอ้ตัว ในเต้านมเราเนี่ย นอกจากที่มันมีเลือดมีน้ำออกจากหัวนมแล้วเนี่ย มันมีก้อนด้วยหรือเปล่า มันมีหินปูนผิดปกติด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจอก้อนเจอหินปูนผิดปกติที่สงสัยมะเร็งเต้านม เราก็จะได้ไปใช้ไอ้ตัวเข็มเนี่ยเจาะตรงนั้นก่อน แต่ถามว่าทำถ้าไม่เจอ เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะ เพราะว่าไอ้ตัวแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เนี่ย มันจะเห็นอยู่ประมาณสักถ้าเป็นคนที่มาด้วยเลือดด้วยน้ำออกจากหัวนมเนี่ย จะเห็นอยู่ประมาณสักเอ่อหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะทำออกมาแล้วปกติได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำแมมโมแกรมอัลตราซาวด์แล้ว ปกติ ไม่แปลว่าไม่มีอะไรนะคะ มันอาจจะเจอผิดปกติก็ได้แต่ว่ามองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาจะทำยังไง ก็คือต้องทำการผ่าตัดเอาท่อน้ำนมมาตรวจนะคะเพื่อเอาดูให้ชัดเลยว่าในท่อน้ำนมเนี่ยเอ่อมันมีลักษณะที่เป็นเนื้องอกหรือเปล่าเพราะถึงแม้ว่าตัวมะเร็งเต้านมเนี่ยมันจะเจอแค่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันเป็นอันที่วินิจฉัยยาก ต้องตัดเอาท่อน้ำนมออกมา มีบางคนเหมือนกันที่เขามีทางเลือกนะคะ อาจจะมีเลือกอื่น แต่ไม่ใช่ที่มาตรฐานที่ที่มาตรฐานเนี่ยยังต้องทำแมมโมแกรมและซาวถ้าเจอผิดปกติ เอาชิ้นเนื้อตรวจก่อน ถ้าไม่มีความผิดปกติหัดเอาท่อนมออก ในบางคนอาจจะบอกว่าไปฉีดสารทึบรังสีในท่อน้ำนมได้ไหมนึกภาพนะคะ มันจะมีเป็นท่อเล็กๆใส่เข้าไปไอ้ตัวแยงเข้าไปในท่อน้ำนม แล้วฉีดทึบรังสีไปก็เอ็กซเรย์นะคะ ดูว่าในท่อน้ำนมเนี่ยมันเรียบดีหรือเปล่า สมมุติถ้าเป็นไอ้ตัวท่อนมป่องพองเนี่ยมันจะเรียบนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเนื้องอกบางทีมันจะเห็นเป็นขรุขระ เขาก็พบการฉีดสารทึบรังสีเนี่ยยิวมันก็จะได้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะเห็น แต่บอกไม่ได้ว่าเป็นมะเร็งหรือไม่ใช่ สุดท้ายก็ยังผ่าตัดอยู่ดี เพราะฉะนั้นการใช้ฉีดสารทึบรังสีในท่อน้ำนมเนี่ยจริงๆมันเหมือนกัน เขาเรียกเป็น mapping คือดูแผนที่นะคะว่าเอ่อดูแผนว่าอ่า บอกมีคนบอกว่าเสียงกล้อง เอ๊ะกล้องไหม
เสียงไม่ค่อยดี
เสียงไม่ค่อยดี
เหมือนเสียงขาดขาดหายหาย
เสียงขาดขาดหายหายใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอเช็คเช็คเสียงนิดนึง ดีขึ้นไหมคะ เบนดีขึ้นไหม สงสัยนั่งเมื่อยแล้วนั่งไกลเกิน <laughs> ทำไมเลยไปถึงไหนเลลืมไปเลยขอบ
อ๋อฉีดผ่านสารทึบรังสี
อ่ะโอเค ขอบคุณอิ๋วมากค่ะ ที่บอกว่าเสียงกล้อง ไม่งั้นก็พูดไปเรื่อยอ่ะทางเลือกใหม่ก็คือกลับมาเรื่องฉีดสารทึบรังสีในท่อน้ำนม จริงๆพอพอฉีดพวกนี้บางทีมันวินิจฉัย คือมันก็ยังไม่แม่นยำ อ๋อ ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เสียง สงสงสัยนั่งนั่งสบายไปไหนเมื่อกี้ โอเค ปัจจุบันเนี่ยการใช้ฉีดสารทึบรังสีเนี่ยมันเหมือนกับเขาเรียกว่าทำแผนที่สำรวจซะก่อน นึกภาพเราหัวนมเราเอ้มีท่อน้ำนมยี่สิบ ยี่สิบรูเนี่ยบางทีเราไม่รู้อีรูเนี้ยมันไปซ้ายรูนี้มันไปขวาหรือมันขึ้นบนลงล่างหรือมันแยงลงตรงกลาง เพราะฉะนั้นการที่ฉีดสารเนี่ยมันจะช่วยอะไร การฉีดสารมันจะช่วยว่าให้เราเห็นเป็นแผนที่ว่าอ๋อไอ้ท่อน้ำนมที่มันผิดปกติเนี่ยนะมันไปทางซ้าย เดี๋ยวตอนผ่าตัดเนี่ยเราจะได้ลงมีดทางซ้าย มันจะทำให้ทำง่ายขึ้นนะคะเอ่อมีบางคนพยายามเขาเรียกว่าทำ ductal lavage คือมันจะมีไอ้ตัวที่ครอบหัวนมลองนึกภาพเหมือนเวลาที่เราปั๊มนมอะครอบเข้าไป แล้วเขาจะล้างนะคะแล้วก็ปั๊มเอาน้ำตรงนั้นนะออกมา เพื่อที่จะมาตรวจว่ามันมีเซลล์ผิดปกติไหมไอ้น้ำนั้นเนี่ยมันมีส่วนประกอบของเลือดด้วยหรือเปล่า อันนี้มีความสำคัญ เพราะว่าถ้ามันเป็นจากมะเร็งเต้านมมันมักจะมีส่วนประกอบของเลือด แต่ถามว่าถ้าทำแล้วเจอสักเท่าไหร่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นการทำเทคนิคนี้คือถ้าเจอเซลล์ผิดปกติก็โอเค พอจะวินิจฉัยได้ แต่ถ้าไม่เจอ ไม่ rule out ก็คือไม่ไม่สามารถที่จะตัดออกไปได้ เริ่มมีการทำอีกอันก็คือการส่องกล้องในท่อน้ำนมนะคะ มันจะมีกล้องเล็กๆ เออจริงๆตอนที่สมัยอยู่รามาธิบดีเมื่อสักน่าจะสิบห้าปีแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็มี ก็ซื้อไอ้ตัวกล้องส่องท่อน้ำนมเนี่ยเข้ามานะคะ คือก่อนผ่าตัดเนี่ยเราก็จะส่องกล้องเข้าไป ลองนึกภาพกล้องเนี่ยมันจะเล็กนิดเดียว ส่องเข้าไปดูว่ามันมีความผิดปกติข้างในไหม ถ้ามีก็จะตัดชิ้นเนื้อออก แต่ว่าอย่างไรก็ตามพอทำวิจัยทำอะไรมาแล้วเนี่ย คือถ้าถ้าเข้าไปแล้วเจอว่าเป็นมะเร็งก็ช่วย แต่ถ้าไม่เจอ เช่นอาจจะมีมะเร็งบางอย่างส่องกล้องเข้าไปแล้วอาจจะมองไม่เห็น มันก็จบ ด้วยการผ่าตัดอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเอ็กซเรย์ที่จะฉีดสารทึบรังสีในท่อน้ำนม การล้างเอาน้ำในท่อน้ำนมไปตรวจ การส่องกล้องในท่อน้ำนมไปตรวจ ก็ยังไม่สามารถที่จะไปทดแทนการผ่าตัดท่อน้ำนมได้นะคะ มันก็ยังไงก็จะจบด้วยด้วยการผ่าตัดอยู่ดีนะคะ ทีนี้ถามว่าเวลาที่ผ่าตัดนะคะ จะทำยังไง หลายคนอาจจะโหมองว่าจริงจะเห็นนะคะ ถ้าจากในรูปเนี่ยท่อน้ำนมมันจะเป็นท่อน้ำนมเล็กๆนะคะ เวลาที่ลงมีดเนี่ย คุณหมอเขาจะลงที่บริเวณตรงขอบนะคะ รอยต่อของลานนม เสร็จแล้วเข้าไป เวลาที่มันมีเลือดมีน้ำออกจากหัวนมเนี่ย ไอ้ท่อน้ำนมที่มันผิดปกติเนี่ย มันจะเห็นเป่งนะคะ แล้วก็เห็นมีเลือดมีอะไรอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นในพอเราผ่าตัดเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นเนี่ยค่ะ อันนี้คือตัวท่อน้ำนมที่มันผิดปกติ เวลาผ่าตัดเราก็จะเอาท่อน้ำนมออกมาทั้งท่อนะคะ แล้วก็เอามีให้มีเนื้อดีหุ้ม แล้วเอาไปตรวจนะคะ ว่ามันมี มะเร็งหรือไม่ไม่มีมะเร็ง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาที่เราเจอ ความผิดปกตินะคะ มีเลือดมีน้ำออกจากหัวนมเนี่ย ต้องดูให้ละเอียดค่ะ ถึงแม้มะเร็งเนี่ยจะเจอน้อยนะคะ เจอแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ปัญหาของมันก็คือว่าการวินิจฉัยด้วยเอ็กซเรย์ การวินิจฉัยด้วยอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย บางทีมันทำไม่ได้ มันต้องจบด้วยการผ่าตัด เพราะฉะนั้นการผ่าตัดมันจะมีประโยชน์สองอัน อันที่หนึ่งเพื่อการวินิจฉัย อันที่สองเพื่อการรักษานะคะ อันนี้ โดยสรุปก็คือว่าเวลาที่มีเลือดมีน้ำออกจากหัวนมเนี่ยให้กลับมาสังเกตตัวเองใหม่นะคะ มีบางภาวะค่ะที่มันไม่ได้เป็นเลือดที่ออกจาก หัวนม แต่ว่าบางทีเราเป็นผื่นคันที่หัวนม พอเป็นผื่นคันเช่น บางคนอาบน้ำแล้ว สะอาดมาก ถูแล้วถูอีก ถูแล้วถูอีก จนกระทั่งมันแห้งเป็นผื่นอักเสบ บางทีไอ้ตัวผื่นอักเสบมันเป็นสะเก็ดแล้วมันเป็นน้ำ ติดกับเสื้อชั้นในนะคะ บางทีต้องต้องดูตรงนี้ ถ้าเกิดมาดูที่หัวนมก่อนว่ามันมีผื่นมีแผลอะไรไหม ถ้ารักษาผื่นรักษาแผลเสร็จเรียบร้อย ไอ้ตัว น้ำตรงนี้มันหายไปก็ไม่ได้เป็น เลือดหรือน้ำที่ที่ออกจากในรูท่อน้ำนมนะคะ พอเจออย่างนี้เสร็จปุ๊บกลับมาตั้งสตินะคะ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นแยกก่อน เป็นรูเดียว หรือหลายรู เป็นข้างเดียวหรือสองข้าง ถ้าเป็นภาวะความผิดปกติที่เต้านมมักจะเป็นรูเดียวนะคะ ข้างเดียว ไหลออกมาเอง แต่ถ้าเป็นภาวะโดยเอ่อเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติหรือของฮอร์โมน มักจะมาจากหลายรูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามาจากหลายรูลองดูนิดนึงเป็นสองข้างไหม เป็นลักษณะที่เป็นน้ำนมไหม ถ้าเป็นน้ำนมมากๆเนี่ย อาจจะต้องไปเจาะระดับฮอร์โมนโปรแลคตินดูนะคะ เพื่อที่จะไปดูว่าหนึ่งเราเป็นเนื้องอกต่อมใต้สมองหรือเปล่านะคะ ถ้าฮอร์โมนมันสูงมากๆ หรือมีภาวะมะเร็งอย่างอื่นที่มันสร้างฮอร์โมนตรงนี้ออกมา ถ้าเกิดสมมติพวกนั้นหาพวกนั้นไม่เจอ มานั่งไล่ดูค่ะ ว่ากินยาอะไรอยู่บ้างนะคะ ยาที่เรากินทั้งหมดเนี่ย อาจจะมีปัญหาอยู่ได้ อ้าวไล่หาเสร็จแล้วไม่เจอ มีลูกชายคนโตช่วยดูดน้ำนมด้วยเปล่า ถ้ามีลูกชายคนโตช่วยดูดด้วย อาจจะต้องบอกลูกชายคนโตว่าช่วงนี้ขอพักก่อนนะคะ ขอพักก่อนให้ให้ตัวไอ้น้ำที่มันออกมาเนี่ยหายไป แต่ถ้าเกิดเจอลักษณะที่ รูเดียวข้างเดียวไหลออกเองต้องระวังละมีอะไรในเต้านมหรือเปล่านะคะโอกาสเป็นมะเร็ง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ได้เยอะ การวินิจฉัยอย่างที่บอกก็คือหนึ่งทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์ถ้าเจอผิดปกติจัดการตามนั้นถ้าแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์ปกติไม่เจออะไรไม่ได้แปลว่าไม่มีนะคะ ต้องจบด้วยการผ่าตัดเอาท่อน้ำนมออกมาแล้วเอามาดูให้ให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือเวลาที่ มีน้ำอะไรจากหัวนมเนี่ยเราก็ต้องคอยคอยสังเกตนะคะก็มีคำถามนะคะบอกว่า ทำแมมโมแกรมแล้วจะยิ่งมีเลือดเพิ่มออกเพิ่มไหมจริงๆไม่ไม่ออกเพิ่มนะคะเพราะว่าการทำแมมโมแกรมหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยบีบจริงๆมันคือมันเลือดน้ำที่มันอยู่ในนั้นอยู่แล้วแต่การบีบเนี่ยมันอาจจะทำให้มันไหลออกมาให้เราเห็นมากขึ้นแต่ไม่ได้ไปกระตุ้นนะคะไม่ได้ไปกระตุ้นให้มันออกมายังสามารถทำได้เพราะว่ามันมีความจำเป็นในในเรื่องการรักษานะคะคุณอรวรรณถามว่าคันหัวนมเกี่ยวไหมคะจริงๆถ้าคันหัวนมเนี่ยมักจะไม่ได้เป็นจากความผิดปกติข้างในค่ะบางทีมันมาจากไอ้ตัวเอ่อเต้านมที่มันระคายเคืองหรือมันแห้งเกินนะคะคือบางคนอาบน้ำแล้วฟอกสบู่เยอะมันก็ทำให้ ตัวเต้านมหรือหัวนมเนี่ยมันแห้งได้นะคะพอแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เหมือนเวลาที่เรามีผิวหนังอักเสบถ้านึกออกนะคะมันก็จะมีเหมือนน้ำเหลืองไหลได้ เวลาที่มีแผลที่หัวนมนะคะพูดข้ามไปเลยว่าถ้าเวลาถ้ามีแผลที่หัวนมหรือรานนมเนี่ยมันจะเป็นมะเร็งอีกชนิดหนึ่งค่ะที่ชื่อ Paget disease คือเป็นมะเร็งของหัวนมสังเกตง่ายๆค่ะถ้าเป็นมะเร็งของหัวนมเนี่ยเวลาที่มันเป็นผื่นเป็นแผลอักเสบเนี่ยมันมักจะเป็นที่หัวนมก่อน แต่ถ้าเป็นผื่นอักเสบมันมักจะเป็นที่ลานนมก่อนเพราะฉะนั้นตอนที่ผื่นเริ่มขึ้นลองสังเกตดูค่ะเป็นหัวก่อนหรือเป็นลานก่อนถ้าเป็นที่ลานหัวนมก่อนเนี่ยก็มักจะเป็นจากผิวหนังอักเสบมันในเวลาที่เราเจอมีแผลหรือมีผื่นที่หัวนมเนี่ย การรักษาก็คือมักจะให้ยาที่เป็นสเตียรอยด์ไปทาก่อนนะคะเพื่อลดอาการอักเสบงดฟอกสบู่เวลาอาบน้ำเราไม่ต้องสะอาดมากนะคะสกปรกบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้หัวนมมันแห้งดูประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์มันดีขึ้นไหมดีขึ้นไม่ต้องทำอะไรนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติมันไม่ดีขึ้นยังมีแผลอยู่อาจจะต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะก็วันนี้คร่าวๆนะคะวันนี้คำถามมีไม่ไม่ไม่เยอะมากนะคะก็คือถ้ามีเลือดมีของเหลวออกจากหัวนมโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าการวินิจฉัยมันยากนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเรา มีอาการเหล่านี้นะคะ เตรียมตัวเองให้พร้อมคำถามที่จะต้องตอบคุณหมออย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะคะ เสร็จแล้วไปเจอคุณหมอที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ค่ะ ใกล้บ้านนะคะ ไปตรวจซะให้เรียบร้อย อย่า อย่าชะล่าใจนะคะ ในผู้หญิงที่ท้องอย่างที่บอกผู้หญิงท้องอาจจะมีเลือดได้เป็นภาวะปกติ แต่ไม่ใช่ว่าพอมีเลือดออกงั้นยังไม่ต้องไปหาหมอเพราะอาจารย์เยาวนุชบอกว่าปกติไปหาเหมือนกันนะคะ ไปหาเพื่อที่จะดูว่ามันปกติจริงๆ คือเขาเขาก็อาจจะทำอัลตราซาวด์ดูก่อนว่ามันไม่มีก้อนนะ โอเค ถ้าไม่มีก้อนก็จบ เดี๋ยวตอนพอทำมีคลอดแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วก็ก็หายไปนะคะ ก็วันนี้ได้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ จะจะเรื่องอะไรเดี๋ยวจะส่งข่าวกันอีกทีนะคะ หรือถ้าใครสนใจอยากจะฟังเรื่องไหนนะคะ หรือฟังแล้วเอ่อไม่เข้าใจ ก็ถาม inbox เข้ามาหรือถามเข้ามาในโพสต์ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบตอบกันไปอีกทีหนึ่งค่ะ วันนี้ก็คงจบตามเวลานะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ ในการไขข้อข้องใจเรื่องเลือดเรื่องของเหลวที่ออกจากหัวนมนะคะ ไม่ใช่สัญญาณมะเร็งอย่างเดียวมีโรคอื่นด้วยนะคะ มะเร็งมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สวัสดีค่ะ